สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน เออ นั่น ซิดออกมาหยัง ฮะ ซิดออกมาหยัง สวัสดีครับ พ่อแม่ FC ทุกท่านครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว มิ่ง คันดื้อบ่ให้กิน สะออกคือเก่า สวัสดีนะคะ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีครับ มาหาบักตาไอ้แสบ แสบอีหลี สะอันหญ้าใส่เฮาพร้อม แสบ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  เอ้า ผู้จัดการ ผู้จัดการครับ กินนำแน่ครับ <laughs> โอ้ย โอ้ย หนอ มือแม่ก็มือใหญ่แท้ โอ้ย หนอ เฮ็ดบาปลูกแท้ ดึงขึ้นมา
โดดเอาไปแล้วเนาะ ไอ้นี่มันบ่ฮู้โดดเด้ บ่เห็นมือ
ฮ่าฮ่า เอา บ่เป็นหยัง เอากะละมังขึ้นมา มาเอาให้ทางนี้ เดี๋ยวเอาออกขึ้นมาเลยตา กะละมังมาครับ เอาให้แม่ แม่กินไปก่อนแล้วลูกกินตาม เอานี่ จีกใส่ เอาให้ลูกกินเด้อบัดนี้เด้อ เอา วิตามินซีเทลงมาโลด ซองหนึ่งมีจักเม็ด 8 เม็ดบ่ มานับเบิ่ง <laughs> ตะกี้ใส่หลาย เดี๋ยวนี้ใส่ส่ำนี้หนึ่ง นั่น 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 ใจเย็นลูกพี่ ใจเย็น เดี๋ยวได้กินเป็นบ่าวแล้ว พุ่นว่าแม่นเด็กน้อยพุ่น เออ เอา สิใส่พ่อใหญ่พริกโลด เอากำขี้ดินนั่นแหม่หว่านใส่ มันสิได้อาบน้ำแต่เช้าแน่ มิ่ง <laughs> เจ้าจับป้อนเลยเด้อบัดนี้เด้อ เอาไปไว้ในแม่เพิ่นก็หูบไปหมดเพิ่นใส่อันมือยาวๆเพิ่นน่ะดูดเอาวูบ ดูดเข้าไปเลยพุ่นซ้ำสิเต็มเนาะ เอาจนว่าเรียบร้อยหมด วิตามินซี หมด กินเบิ่งบัดนี้กิน พุ่นน่ะแม่เพิ่นก็ควักข้างเอา เอออยู่นั่นละกินให้หมดเลยอ้อยทั้งหญ้านั่น เจ้าเจ็บใส่มือให้โลดใส่ปากให้เลยเป็นหยังคุณ เฮียถือหมดหรอแน่ๆจะดึงไป ที่แม่ได้กินหมดแล้วผิดไอ้ ผมอ่ะกินก่อน เออ กินวิตามินซีก่อนตัวเนาะ
อาปากคุณ
อ่ะบนสูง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 โอ้ <laughs> กำใส่โลด กำใส่เลย คนกินน้ำบ่ ไปแล้วแม่เพิ่นดึงไปแล้ว <laughs> เอากะละมังออกมาท่าแม่
ได้หัวกันเว้ย
พุ่น บายกับบายรถเป็นหยังกันเซี่ยวเขา เออ <laughs> เอาไว้นี่แหละ เอาเจ็บใส่ พ่อมันนี่ล่ะเนาะ คุณตากับกำใส่คือตัว ถ้าเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อสิแกล้งเจ้าได้บัดนี้ โอ่งน้ำโอ่ง แน่ อยู่ซื่อๆเนี่ย แซ่บบ่ เอาเล่ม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  ต้องจับกอกเอาเลยแต่บ่กอกบ่ได้เหียที่หมดแล้วก็คุณแม่หูไปหมด บ่ต้องเลยบ่ต้องเลย บ่ต้องนะ อย่ามาแกล้งนะ เดี๋ยวเพิ่นก็หลับตากินอยู่นี่แหละเออนั่นเทิงเจ็บใส่ ตื่นสายได้มื้อเช้านี่ เราตื่น ขึ้นมาตั้งแต่ตี 4ตี 4กว่าพู้น เพิ่นก็ลุกย่างนั่นนั่น เอาอีกแล้ว เอาเอา เอา อย่าแกล้งก็แล้วกันพู้น พู้น เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง โอ้ยโอ้ย <coughs> อย่าแกล้งเด้อมิ่งอย่าแกล้งเด้อ <coughs> ว่า หืม หืม อืม <coughs> มาจอบหาหยังจอบจอบเบิ่งจอบเบิ่ง อือ เอานี่อะ อือ <coughs> สำลักน้ำลาย <coughs> กินบ่ กินบ่ กินก็กิน อืม อืม เอ้า กิน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ครับ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอจบคลิปน่ารักไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ